สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ใครเห็นก็สงสัยเจ้าบ่าวยิ้มกว้างอวดโมเมนต์จุ๊บแก้มแต่เจ้าสาวหน้าอย่างนิ่งไร้อารมณ์ กลายเป็นภาพไวรัลบนโลกออนไลน์ของจีนหลังจากคู่บ่าวสาวจากเมืองจู้หมาเตียนมณฑลเหอหนานประเทศจีนหลังจากเสร็จสิ้นพิธีแต่งงานและมีการส่งตัวเจ้าสาวภายในห้องหอที่บ้านของเจ้าบ่าวได้เกิดเหตุการณ์สุดอึดอัดขึ้นขณะช่างภาพขอเก็บบรรยากาศน่ารักน่ารักแต่สีหน้าเจ้าสาวทำหลายคนหลุดโฟกัสตามรายงานระบุว่าขณะนั้นเจ้าบ่าวได้พาเจ้าสาวกลับบ้านแล้วและช่างภาพที่ตามมาก็ขอถ่ายรูปน่ารักน่ารักของทั้งคู่และขอให้เจ้าบ่าวเป็นฝ่ายจูบเจ้าสาวในตอนแรกเจ้าบ่าวก็เขินนิดหน่อยและก็ยืนหัวเราะคิกคักบอกไม่ดีเพราะมีคนอยู่เยอะแต่แขกที่มาร่วมงานก็ให้กำลังใจเขา เขาจึงเริ่มนั่งข้างเจ้าสาวอย่างไรก็ตามเจ้าสาวไม่ได้ยิ้มหวานแต่กลับนั่งเฉยๆบนเตียงโดยไม่แสดงสีหน้าดวงตาของเธอว่างเปล่าและดูเหมือนว่าเธอจะไม่เต็มใจที่จะแต่งงานแม้ว่าช่างภาพจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศสุดอึดอัดแต่ก็ถือว่าได้รับเงินค่าจ้างมาแล้วเขาไม่พูดอะไรมากทำเพียงแค่บันทึกภาพทั้งหมดที่ควรถ่ายและทำงานให้เสร็จแต่แขกที่ในขณะนั้นกลับบ่นตรงๆว่าเจ้าสาวทำตัวน่าอายสินสอดก็รับไปแล้วทำไมยังทำแบบนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายหลายคนพากันคาดเดาว่าเจ้าสาวน่าจะถูกบังคับให้แต่งงานแน่ๆขณะที่คนอื่นๆคาดเดาว่าการแต่งงานนี้จะแตกสลายในไม่ช้าอาทิเช่นน่าจะเลิกกันเร็วๆนี้อีกความคิดเห็นบอกว่าความรักเช่นนี้จะนำไปสู่ความสุขได้หรือไม่อีกความคิดเห็นบอกว่าผู้ชายก็ดูดีบางทีผู้หญิงอาจมีคนรักเป็นของตัวเองอยู่แล้วเป็นต้น
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากsanook.com
ขอบคุณครับ